โอเคครับผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวชุดนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะชุดใหม่ในเซิร์ฟไทยนะครับ ก็เมื่อวันสองวันที่แล้วนะครับ แต่สำหรับเซิร์ฟอินโดก็สามวันสี่วันก็ไม่ห่างกันมากนะครับ คือผมเพิ่งได้มานะครับสำหรับชุดนี้ก็คือหาจากไหนก็หาได้จาก Lucky Royale นั่นเองนะครับ นี่จาก Gold Royale นั่นเองนะครับ คือแค่เราสุ่มตรงนี้ก็คือแค่เราใช้ตังค์มาสุ่มเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้แล้วนะ แต่ของเซิร์ฟไทยมันไม่ใช่นะครับ ของเซิร์ฟไทยใน Gold Royale มันจะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับ โอเคผมว่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับ ว่าชุดนี้มันชื่ออะไรแล้วก็มีอะไรมาบ้างนะครับ ชุดนี้มันชื่อว่านี่นะครับ นักสู้พันคีย์บอร์ดนะครับ เออ ส่วนที่มันให้มามันก็จะมีทั้งหมด ห้า อย่างนะครับ มันก็จะมีทรงผม แล้วก็แว่นตากับไมค์นะครับ แล้วก็จะมีเสื้อนะครับ เออ แต่เสื้อนี่มันพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ เพราะเสื้อตัวนี้มันสามารถซ่อนกระเป๋าได้นะ คือผมไม่เคยเห็นของชิ้นไหนในที่ได้ของฟรีมา คือมันสามารถซ่อนกระเป๋าได้ แบบของสีน้ำเงินอย่างเงี้ย เออ คือผมเพิ่งเห็นนะครับว่าของสีน้ำเงินชิ้นเนี้ยมันสามารถซ่อนกระเป๋าได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะครับสำหรับคนที่ แบบอยากซ่อนกระเป๋าเท่านั้นเองนะครับ แต่ถามว่าจริงๆมีประโยชน์ไหมมันก็มีประโยชน์สำหรับคนที่ชอบซ่อนกระเป๋าสำหรับชุดนี้นะครับ แต่สำหรับผมผมว่ามันไม่ต้องซ่อนก็ได้นะ เพราะมันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ก็ คือมันไม่จำเป็นเลยนะครับสำหรับผ้าพื้นหลังตรงเนี้ย เออ แต่ก็คือมันก็มีไว้แบบเป็นฟังก์ชันเพิ่มนั่นแหละ คือผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับสำหรับ เนี่ยแบบไอ้กรอบสีน้ำเงินตรงเนี้ย เออ คือมันมีซ่อนกระเป๋าผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะว่าไม่รู้ว่าเป็นชุดนี้ชุดแรกหรือเปล่านะครับ แต่ก็ ผมคิดว่าน่าจะชุดแรกนะ เออ ถ้ามีชุดอื่นผมก็ไม่รู้ไงก็ประมาณนี้นะ เออ แล้วก็มีกางเกงนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นกางเกงที่แบบอยู่บ้านอ่ะ เออ แลบออกมาหน่อยก็เหมือนแบบเล่นแต่เกมนะครับ หรือเล่นต่อแบบ หรือเล่นอยู่แต่หน้าคอมอ่ะ ใช้คีย์บอร์ดอ่ะ แล้วก็รองเท้านะ นี่ก็ประมาณนี้เลยก็ทั้งชุดก็รวมประมาณนี้นะครับ ก็จะมีคีย์บอร์ดอยู่ด้านซ้าย แล้วก็มีเมาส์อยู่ด้านซ้ายนะครับ ส่วนด้านขวาก็จะโล่งๆนะครับ ส่วนตรงกลางก็จะมีตรงกลางข้างล่างก็จะมีกระเป๋านะ เออ ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับชุดนี้ผมว่าเดี๋ยวเราไปเล่นกันในเกมดีกว่า ก็จะเล่นในโหมดเหมือนเดิมครับ แต่รอบนี้จะมาเล่นสี่สี่ในโหมดเกาะสวรรค์นะครับ เออ จะโหมดเกาะสวรรค์มั่ง แบบอยากกลับแบบไปยุคเดิมนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมดีกว่านะ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็หาห้องแล้วก็ <laughs> เจอห้องไปที่เรียบร้อย ก็หาห้องแหละก็เข้าเกมไปแล้วนะ เออ ให้ผมมาตอนนี้เดี๋ยวเล่น U อะไร ยู เอส พี ดีกว่า ไม่ค่อยได้เจอนะครับ ปืนนี้ นี่นะครับ เข้ามาในเกมก็ประมาณนี้เลย มันก็เอาเรื่องอยู่นะ มันก็เหมือนนุ่มหล่อแต่แค่เหมือนแบบ <laughs> หนุ่มหล่อเด็กเนิร์ดที่แบบตั้งใจเรียนอะแต่อันนี้เป็นแบบนักสู้แทนนะครับ นักสู้พันคีย์บอร์ดนะครับ เออ โอเคครับผมว่าเราไปหาล่าคนกันดีกว่านะครับ ในเกมนี้ ฮัลโหล ผมว่าเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องเจอยุทธศาสตร์อ้อมหลัง แต่ไม่รู้ว่าเขาจะมาอ้อมซ้าย อุ้ย เขาไปอยู่ฝั่งขวากันเลยนะ โอ้โห กล้ายิงเปิดเพื่อนเรา เอาระเบิดสี่อยู่ฝั่งขวาคนเดียวนะ เฮ้ย ใจเย็นนะเพื่อน เดี๋ยวเราขออ้อมกัน ไม่น่าจะมีนะครับแถวนี้ อาจจะไปหมดแล้วหรือเปล่า โอ้โห ไม่มีเลยเลย เอาเพื่อนเรานี่ว่า <laughs> เพื่อนเราโดนแล้วเบอร์สี่เย็ดเครอแป๊บนึงนะเพื่อน โอ้โหดูดิมัวไปยิงเพื่อนเราเฮ้ยเข้าหัวได้ดีน้อง เฮ้ย เออโอ้โหจะยิงเสื้อม่วงแต่โดนเสื้อนี้เข้าหัวถือว่าใช้ได้อยู่ <laughs> เฮ้ยผมยิงไม่โดนหัวเลยวะเฮ้ย สวยล้มสอง เฮ้ยชุบไม่ได้นะต้องคานมานะน้อง เออ เหลือแค่คนเดียวนะครับสำหรับวินแรกก็ชิวๆนะครับ โคตรชิวเลย แต่ผมยังไม่อยากแบบไม่อยากไปกล้าบวกไงเขาใช้ เอ็ม ห้าร้อย อ่ะผมไม่อยากแบบไปตายโง่นะครับ <laughs> ตายโง่ด้วยนะเออผมว่าเราค่อยๆต่อดีกว่านะครับเพราะทีมเราก็เยอะกว่านะเราจะได้ไม่ต้องตายโดยไม่จำเป็นนะครับสำหรับเกมนี้ เนี่ยระยะประชิดอะผมไหวอยู่ละดันมาเลยนะเฮ้ย วิ่งไปไหนดีอะเฮ้ย ฮัลโหล motherfucker น่าถือ เอ็ม ห้าร้อย กันใครก็จะใครเขาจะไม่กลัววะ โอ้โหปืนผมก็ไม่โดนหัวเลย โอ้โหแตกจะว่าจะแตกจนได้ หืมก็ยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ยู เอส พี ผมไม่ได้เล่นนานไงส่วนมากเล่นแต่ เอ็ม ห้าร้อย นะครับไหนๆก็เจอทีก็ขอเล่นหน่อยละกัน ผมว่ารอบนี้ก็ต้องเจอ เอ็ม พี ห้า ผมวะอืมดีสุดละ เกมอย่างนี้ ก็มาแบบสไตล์ชิวๆอย่างนี้สำหรับนักสู้พันคีย์บอร์ดนะครับอืม แต่กระเป๋าเขาเหมือนกระเป๋าทำงานมากเลยนะแต่ผมไม่รู้มันคือกระเป๋าโน้ตบุ๊กหรอวะหรือกระเป๋าใส่เป็นพิมพ์วะ ผมก็ไม่เคยมีกระเป๋าแบบแนวนี้เหมือนกันนะครับเออผมก็เลยไม่รู้ว่ามันคือกระเป๋าอะไรกันแน่นะ เนี่ยเห็นไหม แต่ผมว่าจริงๆไม่ต้องปิดกระเป๋าก็ได้นะเออแต่ก็เขามีมาให้ไงนี่ไงโดนหัวไปหนึ่ง ตกใจน้องชาย น้องชายหรือน้องสาววะเนี่ย <laughs> เฮ้ย โอ้โหโดนหัวนี่นะครับที่ผมชอบเล่น เอ็ม พี ห้า เพราะมันโดนหัวง่ายนะ ลูกอ่ะคือผมไม่ต้องใจไม่ต้องตั้งใจยิงแต่ก็โดนแบบแค่สะบัดหัวก็โดนหัวแล้วเนี่ยเห็นไหมไม่ต้องตั้งใจยิงก็ได้นะครับคือแบบพยายามดึงหัวนิดๆหน่อยมันก็สะบัดโดนแล้วอะแต่ผมเหมือนจะเห็นแถวนี้มีคนนะ นี่ไง คนสุดท้าย โอ้โห เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็แตกหมดนะครับเออแล้วที่ผมชอบเล่น ซี สี่ นี่มันไม่ได้อะไรนะครับมันง่ายแล้วมันก็เร็วนะครับเออรีวิวชุดก็คงไม่ต้องเอาอะไรเก่งเวอร์ไปเล่นแบบในโหมดธรรมดาที่แบบหนึ่งสี่หรอกไม่ไหวนะครับขี้เกียจขี้เกียจเล่นเยอะ <laughs> เล่นพลาดเดี๋ยวต้องหาตาใหม่เล่นอีกเออมาเล่นอย่างนี้ดีกว่านะครับค่อยๆทีละตาทีละตาทีละชุดทีละชิวเฮ้ยไม่ใช่ทีละชิวดิก็ชิวๆแล้วแหละ <laughs> แต่เล่น ซี สี่ มันจะดูแบบดูง่ายกว่านะครับเออ เพราะมันก็แบบใครสี่วินก่อนก็ชนะนะ แถมไม่ต้องหาปืนด้วย แต่มันก็คนละ feel นะครับมันก็แล้วแต่นะครับแต่ผมชอบเล่น ซี สี่ นะมันง่ายเฮ้ย โอ้โหอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโชคไม่ช่วยนะครับอืมดึงไม่ทันด้วย เฮ้ยเพื่อนนำหรือจะให้เรานำ ต้องหลอกล่อให้เพื่อนไปก่อนนะครับแต่เพื่อนไม่มาวะ เฮ้ย วิ่งมาหน่อยดิ เออนำไป นี่ไง โอ้โห ล้มหนึ่ง เพื่อนมาช่วยหรือเปล่า ให้เวลาห้าวิ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้โห เพื่อนมันไม่สนใจจริงๆว่ะ ผมว่าต้องฆ่าทิ้งแล้วล่ะ โห อุ้ย อยู่ฝั่งนู้นนู่น ฝั่งนี้ก็มี เยอะจัง แต่เพื่อนเราโดนแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเพื่อน เดี๋ยวเราไปช่วยเอง โอ้โห ต้อง quick scope ยิงเลยนะ ไม่งั้นยิงไม่โดนวะ <laughs> ถ้าถ้าลูกกระสุนมันกะ เออล้มอีกหนึ่ง ถ้าลูกกระสุนมันกระจายเกินนี่มันจะเล่นยากมากนะครับ ปืนนี้ก็ quick scope ได้ก็เหมือนแบบให้มันเล็งเป้าใหม่ก็น่าจะดีกว่าที่จะปล่อยให้มันแบบ ไอ้นี่นะครับ อืม ปล่อยให้มันเขาเรียกว่าอะไรวะ ปล่อยให้มันยิงไม่โดนไป เออ เราควรจะ quick scope เพื่อให้มันไอ้นี่ดีกว่านะ ถ้าเราแบบ ยิงไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ยิงไม่ได้ดิ ถ้าเราเล็งไม่โดนเนี่ย เออ เล็งไม่โดน <laughs> ล็อกเป้าไม่โดนดีกว่านะ เนี่ย อีกตัวนึงเขาอยู่ข้างบนเนี้ย เออ ผมว่าเดี๋ยวผมรออยู่แถวนี้ดีกว่า พอขึ้นไปก็ไม่ทันแล้วนะครับ เขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าผมรออยู่ งั้นก็แค่เป็นเวลาแล้วกัน รอเวลาอย่างเดียวนะ เฮ้ย รออะไรเนี่ยเราอะ <laughs> เกินนานเกินไปเปล่า อืม ตายซะ อืม สามวินชิวชิว บอกแล้วว่าศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ มาก็พร้อมกับฝีมือ ยิง ยิงแบบ ยิงข้างนู้นแบบชิวๆไป แต่ผมว่าโดยรวมชุดนี้มันก็ ดีนะ ผมว่าดีนะ ก็เท่ดีอะสำหรับผมนะ เออ แต่แป้นพิมพ์กับเมาส์ที่แบบเอาไว้สะพายข้างนี่แบบเอาไว้ฝั่งซ้ายนี่ผมก็แบบ <laughs> ผมก็งงเหมือนกันนะ เออ ถึงขั้นต้องเอาติดมาด้วยอะมันไม่เกะกะเหรอเวลาเล่นจริงๆเนี่ย แต่มันก็แค่เป็นชุดแฟชั่นนะครับ ก็อย่าไปสนใจอะไรมากเลยเกมนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรสมจริงตั้งแต่ทีแรกละ เออ ลงไปเพื่อน สวย เฮ้ย ถ้าเรายิงไม่แม่นอย่าไปวัดกับเขาดิน้อง เดี๋ยวพี่จัดการเองนี่ โอ้โห เราจะตายตามแล้วเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> ใจเย็นนะ โอ้โห เขาชุบกันอยู่แล้วนะครับ โอ้โห ผมว่าจุดนี้ไม่มีคนอยู่เราต้องมาไดให้เพื่อนวะ ไม่ใช่ไดให้เพื่อนนะ มายิงแบบเพิ่มแบบ โพสิชันให้เพื่อนนะครับ เฮ้ย น็อกอีกแล้ว ตรงนี้มีหนึ่งตัว โอ้โห ตายบอ อุ้ย ตรงนี้ก็มีอีก เอ้า แล้วจะยิงยังไงวะเนี่ย ถ้าผมยิงตัวนี้แล้วฝั่งขวายิงผมอะ <laughs> โอ้โห สามช่อง นี่ไงล้มหนึ่ง สามช่องอะ โอ้โห ยิงยากอยู่เหมือนกันนะครับ เออ แม่งอยู่กันสามช่องเลย เกินไปว่ะ สามเหลี่ยมโมบิด้าปะเนี่ย สามช่องทะเลแห่งไกล ไม่กล้ามั่วไปหมดแล้วตอนนี้พูดอะ โห ชุบก็ชุบบ่อยเกิน แต่ก็อย่างว่านะครับ ก็เล่นเป็นทีมนะ เออ เฮ้ย ออกมาหน่อยดิ โอ้โห มีฝั่งซ้ายอีกคนนึงนะครับ แสดงว่าบ้านก็มีสามคนแล้วก็มีอีกนี่หนึ่งคนนะครับ ถ้าผมจัดการผู้หญิงคนนี้ได้ก็จะเหลือแค่บ้านนะ ผมว่าเอาผู้หญิงก่อนดีกว่า เพราะมันอันตรายไง เดี๋ยวมันหลอยเรา โผล่มาดิ นี่ล้มหนึ่ง อืม ซ้ำด้วย อุ้ยล้มอีกหนึ่งว่ะ เพื่อนเรายิงนะ อืมยิงไม่ทันนะครับ โอ้โห <laughs> แม่ง อุ้ย เพื่อนเราโดนด้วยว่ะ เอาเพื่อนเราโดนข้างล่างแล้ว แล้วคนนี้ก็ไม่ยิงแล้ว โอ้โห ผมคิดว่าคนนี้จะยิงให้เพื่อนนะ เออ โอ้ เพื่อนเราช่วยไม่ได้ว่ะ โทษที เหลือคนเดียวนะครับ ก็ตรงนี้ก็ยังไงดีอะ
เยี่ยมเลย
ยังไงเดียเราอะ ออกมาดิ โอ้ ผมว่าลงดีกว่าว่ะ นี่ ตายซะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดนี้ก็ชุดนักสู้พันข้าวเหนียวนะครับ เฮ้ย สักพันข้าวเหนียวอะไร นักสู้พันคีย์บอร์ด พันข้าวเหนียวมาเฉย ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเท่อยู่นะครับสำหรับผ้าโพกหัวนี่แบบน่าสนใจนะ แต่ผมจะผมไม่ชอบแว่นตากับ ไมค์มันมากนะ จริงๆไม่จำเป็นก็ต้องไม่ต้องเอามาก็ได้นะครับ เออ ส่วนคีย์บอร์ดก็รู้สึกว่าเกะกะเหลือเกิน ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ